อ่ะ เป็นยังไงบ้างอ่ะเตนวันนี้ก็มาถึงตอนจบแล้ว
ครับ
เล่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง
ที่ผ่านมาก็ได้เห็นน้องๆทุกคนการเขาแบบพัฒนาเหมือนแบบวันแรกทุกคนแบบดูแบบ shy มากเลย แล้วก็มาวันนี้ทุกคนดูแบบ open มากขึ้น ดูแบบกล้าที่จะแบบ โชว์ potential ของตัวเองมากขึ้นรู้สึกเหมือนภูมิใจกับน้องๆมากครับ
จริงๆเราพอดูแล้วเราเห็นว่าน้องๆคนไหนที่แบบว่าหน่วยก้านที่สามารถไปต่อได้ไหมไม่ต้องบอกชื่อ้
โอ แต่ว่ามีครับในใจแต่ก็มีน้องบางคนที่จะโอ้น้องเขาแบบเก่งมากเลยอย่างเงี้ยดูแบบ มีเขาเรียกว่านะ มีความเป็น star มากๆเลยครับ
จริงๆด้วยความพอเราเห็นน้องแล้วเราได้ถ่ายทอดประสบการณ์เราสู่น้องยังไงบ้าง
อ๋ออย่างแรกเลยก็คงจะเหมือนแบบ ที่บอกน้องใครไปแบบให้แบบ การแสดงเหมือนบางครั้งการเต้นการร้องก็สำคัญเหมือนกันแต่บางครั้งพวกเราแบบต้องอยู่ผ่านกล้องใช่ไหมครับว่าจะเล่นกล้องยังไงหรือจะทำเอา moment นั้นน่ะให้แบบ คนจำได้นานๆเราต้องแบบรู้วิธีแบบมีแบบ มี trick ในการแบบแสดงหน้ากล้องเนี่ยครับ
จริงๆพออยู่ตรงนั้นแล้วมันกดดันมาด้วยความที่เราก็ต้องลุ้นไปกับน้องแล้วก็ต้องมอบโจทย์ให้น้องแล้วก็ต้องร่วมแสดงกับน้อง
โอ้ ของเต้นมันตื่นเต้นแทนมากกว่าครับเหมือนแบบ เพราะเหมือนแบบทุกครั้งที่น้องเขาจะเตรียมเวทีมันก็จะมีเวลาที่แบบอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเงี้ยก็เหมือนแบบตื่นเต้นแทนน้องๆเขามากกว่าครับ
แล้วเป็นไงพอได้ร่วมงานกับ mentor คนอื่น
โอ้สนุกมากครับเต้นก็เหมือนตอนแรกๆก็แบบ shy กันมากเลยแต่ก็ เรามาถ่ายทำมันก็เริ่มแบบสนิทกันมากขึ้นก็มีการเล่นโจ๊กกันก็เริ่มเหมือนตอนอยู่บนเวทีเงี้ยก็รู้สึกเหมือนการแบบ
เออ
ชิลมากขึ้นเงี้ยครับก็ดูเหมือนได้เพื่อนใหม่ๆชอบครับ
เออ ดูหลังๆก็คือไม่ใช่เป็นรายการแข่งขันแล้วเป็นรายการตลก
ใช่ครับเหมือนเป็นงานเหมือนแบบ เขาเรียกว่าทอล์กโชว์แบบ comedy talk show แล้วครับ
เออหลายคนชื่นชมนะว่ารู้สึกว่าทุกคนรับมุกกันแบบว่าอุ้ยเราพอเตนพูดมาปุ๊บเตนก็สวนกลับได้เต็มที่เลย
อ๋อ ก็ อาจจะต้องขอบคุณแฟนๆเตนมากกว่าเหมือนเวลาเจอแฟนๆของเตนแฟนชาวไทยก็จะมีการเล่นมุกนี้กันบ่อยอย่างเงี้ยครับก็เลย เหมือนแบบได้เรียนรู้จากแฟนๆมากกว่าครับ
แล้วโชว์ของเราอ่ะใน Walker ของเราเป็นไงบ้าง
Walker ครับก็รู้สึกอ๋อสนุกมากครับที่เหมือนตอนแรกๆแต่ไม่เคยจะแสดง
เออ
Night Walker กับคนอื่นมาก่อนเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้แสดง Night Walker กับน้องๆ CHUANGAsia Thailand ครับก็รู้สึก เรื่องก็สนุกนะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับ
อ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆมันยากมาด้วยความที่เราไม่เคยโชว์กับน้องๆแล้วน้องๆก็ใหม่
ไม่ครับเหมือนตอนที่แบบเหมือนเราซ้อมกันแค่วันเดียวแต่น้องทุกคนเขาแบบ ทุ่มเทกับการซ้อมมากทุกคนก็แบบ get เร็วมากฉลาดมากแบบ
เออ
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรน้องๆทุกคนเรียนรู้ไวมากเลยครับ
เอออย่างพอคืนนี้มันจะต้องตัดสินแล้วมันตื่นเต้นไหมหรือว่าจะให้กำลังใจน้องๆยังไงบ้าง
อ๋อก็อยากจะบอกน้องทุกคนว่า ถ้าไม่ได้เข้าไปใน9คนเนี่ยไม่ต้องเสียใจยังไงแบบเรายังมีโอกาสอีกเยอะสามารถถ้าเรายังฝันอยู่ก็สามารถทำให้ความฝันตัวเองเป็นจริงได้แต่สำหรับน้องคนที่เข้าไปอยู่ใน9คนที่เดบิวต์อยาก บอกน้องทุกคนว่าแบบยินดีด้วยแล้วก็ อย่าลืมทำไมถึงเราอยากทำไอดอลตอนแรกเพราะในการที่ หลังจากเดบิวต์ไปมันก็จะมีอะไรใหม่ๆขึ้นที่ทำให้น้องเขารู้สึกการท้อแท้ก็อย่าลืมว่าทำไมถึงตัวเองอยากเป็นไอดอลมากกว่า
ด้วยความที่เราผูกพันกับน้องๆมาเรากลัวเราจะเสียน้ำตาไหมที่น้องๆบางคนก็อาจจะไม่ได้ไปต่ออะไรเงี้ย
อันนี้ต้องรอดูกันครับ
เอออะอย่างปีนี้เราตั้งแต่ต้นปีมาเราได้เห็นเตนล์บ่อยแล้วหลังจากนี้ไปเราจะได้เห็นเตนล์ในประเทศไทยเยอะมากขึ้น
ครับครับ โอ้ก็ได้เห็นยากขึ้นครับก็ตอนนี้ก็ โซโล่ของเตนอาจจะจบแล้วแต่ตอนนี้เตนก็ยังเตรียม comeback ของวง WayV มาก็ ปีเร็วๆนี้อาจจะได้เจอเตนกับ WayV ที่ประเทศไทยบ่อยๆมากขึ้นก็ได้ครับ
อ่ะคือแจ้งให้ทราบเลยให้เตรียมพร้อมไว้
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างถ้ามาคราวนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนเพราะด้วยความที่เราก็มาคุกคีกับแฟนคลับคนไทยมากขึ้น
อ๋อ อ๋ออ๋อรอบนี้เหรอครับอ๋อแต่รู้สึกอ๋อดีใจที่ได้แบบกลับมาประเทศไทยบ่อยๆครับเหมือนตอนแรกๆก็นานมากกว่าจะได้แบบกลับมาประเทศไทยบ่อยๆอย่างนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้เหมือนได้เจอ
อ่าใช่ใช่
เหมือนอย่างพี่ไมค์ด้วยแบบดาราที่เราเห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยครับสนิทกันก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ
คือสนิทกันนะหมายถึงพอมาเจอพี่ไม้แล้วเป็นยังไงบ้างเพราะอะไรอย่างเจฟก็บอกว่าพี่ไม้เป็นไอดอล
ก็ ใช่ครับตอนเด็กๆเต้นก็เคยเห็นพี่ไมค์แบบ
เออแล้ว
bounce พวกนี้แบบตั้งแต่เด็กเนี่ย
อ่า มันผิดมันรู้สึกไงบ้างพอเห็นในรายการที่เขาแต่งตัวเป็นตุ๊กตาเป็นมันผิดหวังไหมหรือว่ามันอ้าวไอดอลของฉัน
No comment นะฮะ
เอออ่ะโอเคเดี๋ยวให้เตนฝากผลงานเราแล้วก็เพื่อนๆที่จะมาในปลายปีนี้
ครับ ครับครับก็อยากจะฝากผลงาน อัลบั้มเดี่ยวของเตนนะครับ Night Walker อัลบั้มเตนนะครับแล้วก็ฝากน้องๆ CHUANGAsia ด้วยเพราะวันนี้เป็นวันที่จะตัดสินว่าใครจะเป็นหนึ่งใน9ใช่ป่ะครับอยากให้ทุกคนเชียร์น้องๆเขาด้วยแล้วก็อย่าลืม WayV ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับมาภายในปีนี้ครับ
แสดงว่ายืนยันการกลับมาของ WayV ครั้งนี้ก็คือมาครบวง
ครับ มาครบ ครับ
ภายใต้สังกัดเดิม
อ๋อสังกัดก็ยังอยู่ SM อยู่เลยครับ
ไม่ก็เห็นเราโพสต์ไงพี่ตกใจพี่ตกใจ
<laughs>
ในทวิตเตอร์หรือเปล่า
อะไรนะครับ
เออ
ในทวิตเตอร์ที่เป็นกระแสกันเมื่อช่วงเช้าวันนี้อะ
โอ้ อะ
แฟนๆเขาบอกว่าแบบเหมือนเราจะออกจากค่าย
อ่าไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
อ่าแสดง
อันนั้นก็พูดเล่นๆกันนะ
อ๋อแสดงว่าซับแปลผิด
ครับแปลผิดครับ
ใช่พี่ว่าแล้วเออขอบคุณจ้าไทยจ้าลูกจ้าอินเสิร์ตจ้า
ครับก็อยากให้น้องๆเขาทำเต็มที่ในวันนี้นะครับเพราะเหมือน ถ้าไม่ทำไม่เต็มที่วันนี้อยากจะเขารู้เรียกว่าอะไร regret ในครั้งหน้าก็วันนี้อยากให้น้องทุกคนแบบสนุกกับเวทีตัวเองแล้วก็ทำให้เต็มที่แล้วผลจะออกเป็นไงก็อย่าคิดมากครับก็